โยก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Zubomoto นะฮะคลิปนี้นะฮะเราจะมาเล่าถึงเรื่องประวัติ Big Bike สายสปอร์ตคลาส 600cc ของค่ายยามาฮ่าว่าแรกเริ่มถึงปัจจุบันมีวิวัฒนาการอะไร ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปมั่นกันเลยนะครับผม เริ่มต้นในปี 1999 ถึงปี 2000 ยามาฮ่าได้เปิดตัวรถ Super Sport Bike คลาส 600cc ด้วยรหัสที่มีชื่อว่า YZF R6 อีกทั้ง R6 ยังเป็นรถจักรยานยนต์ 4 สูบเรียง 600cc ตัวแรกของโลกที่ผลิตกำลังแรงม้าได้มากกว่า 100 แรงม้า มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี มีแรงม้าอยู่ที่ 120 แรงม้าที่ 13,000 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 169 กิโลกรัม top speed อยู่ราวๆ 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2001 ถึงปี 2002 ยามาฮ่าได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับน้ำหนักตัวลดลง พร้อมกับแฟริ่งส่วนท้าย เพิ่มไฟเป็นแบบ LED มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 120 แรงม้าที่ 13,000 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 167.5 กิโลกรัม top speed อยู่ราวๆ 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2003 ถึงปี 2004 ยามาฮ่าได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับใหม่เกือบทั้งคัน รวมถึงเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด ไฟหน้าแบบ 4 ดวง ล้อแม็กแบบ 5 ก้าน มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี มีแรงม้าอยู่ที่ 123 แรงม้าที่ 13,000 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 167.5 กิโลกรัม top speed อยู่ที่ 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2005 Yamaha ได้เปิดตัว YZF R6 ได้อัปเกรดระบบช่วงล่าง โช้คหน้าเป็นแบบ Upside Down เบรกหน้าปรับใหม่เป็นแบบ Radial Mount และได้มีรุ่นพิเศษที่มีชื่อรุ่นว่า R46 ซึ่งเป็นเบอร์แข่งใน MotoGP ของพ่อหมอหรือ Valentino Rossi นั่นเอง มาโดยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 123 แรงม้าที่ 13,000 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 167.5 กิโลกรัม top speed อยู่ที่ 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2006 ถึงปี 2007 Yamaha ได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับ fairing ใหม่หมดทั้งคัน ดูปราดเปรียวยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ปรับใหม่ให้สมบูรณ์มากขึ้น เพิ่มระบบ YCCT คันเร่งไฟฟ้า ซึ่งยกมาจากตัวแข่ง MotoGP พร้อมกับระบบ Slipper Clutch เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้น และวาล์วเป็นแบบไทเทเนียม สามารถลากรอบได้สูงถึง 16,500 รอบ ส่วนท่อไอเสียปรับให้ต่ำลง โช้คหน้าและโช้คหลังสามารถปรับได้ มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 124 แรงม้าที่ 14,500 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 162 กิโลกรัม top speed อยู่ที่ 255 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2008 ถึงปี 2009 Yamaha ได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับโครงสร้างทำจากแมกนีเซียม เครื่องยนต์เพิ่มระบบ YCCI ด้าน ID ที่มีกำลังแรงอัดมากขึ้น กำลังแรงม้าที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 129 แรงม้าที่ 14,500 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 166 กิโลกรัม top speed อยู่ที่ 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในปี 2010 Yamaha ได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับเครื่องยนต์ใหม่ และทำการเพิ่มกำลังในรอบกลาง ด้วยการปรับท่อไอเสียให้มีขนาดยาวขึ้น มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 129 แรงม้าที่ 14,500 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 189 กิโลกรัม top speed อยู่ที่ 257 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในปี 2017 ถึงปัจจุบัน Yamaha ได้เปิดตัว YZF R6 ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งคัน ช่วงล่างถูกพัฒนามาจาก R1 เพิ่มระบบความปลอดภัยอย่าง Traction Control รุ่นนี้ Aerodynamic ดีกว่าเดิม 8% พร้อมกับระบบ Quick Shift System ระบบเปลี่ยนเกียร์ได้เร็ว มาด้วยเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 599 ซีซี แรงม้าอยู่ที่ 124 แรงม้าที่ 14,500 รอบ เกียร์เป็นแบบ 6 สปีด น้ำหนักตัวอยู่ที่ 190 กิโลกรัม ก็จะประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ถ้าใครชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย